กลับมาสู่วินาทีแห่งความตื่นเต้นกันแล้วครับ น้องเปรมจะมีสิทธิ์ชิงเก้าอี้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
และผลการตัดสินของน้องเปรมคือ ได้ชิงไหมฮะ ได้หรือไม่ได้ มีสิทธิ์ชิงเก้าอี้ครับ และชิงแบบ ดวลเสียงสดครับ เอาละครับ ถ้าน้องเปรมดวลกับใครอีกคนหนึ่งที่ไม่ดวลเข้ารอบทันทีเลยนะครับเข้ารอบชิงทันทีเลยนะนี่มีผลทั้ง3คนนะฮะ เชิญตัวแทนคณะกรรมการคุณครูสลาเชิญครับ
วันนี้น้องเปรม จะได้ดวลเสียงสดกับคนคนนี้ครับ
โอ้โหไม่อยากพูดชื่อเลยนะฮะใครดีฮะ วิววี่หรือว่าองศานะครับที่จะต้องดวลเสียงสดกับน้องเปรมครับ
องศาครับ
องศาครับเพราะฉะนั้นวิววี่เข้าสู่รอบชิงครับ โอ้โหวิววี่เข้าสู่รอบชิงเลยนะครับอ้าว เชิญน้ององศาครับยังมีโอกาสลูกเอาแล้วเป็นไงลูกลุ้นไหมเมื่อกี้นี้
ลุ้นครับ
แล้วเป็นไงใจตอนนี้เป็นไงบ้างหัวใจ
ตอนนี้ก็ได้หมดครับ
เตรียมยังเตรียมท่อนเพลงไว้หรือยังลูก
เตรียมไว้แล้วครับ
เตรียมไปแล้วนะน้องเปรมเตรียมไว้หรือยังครับ เตรียมไปแล้วนะ เดี๋ยวลุงพันธ์นะ จะให้น้องเปรมร้องก่อนคนที่สองเป็นน้ององศาพร้อมนะครับคณะกรรมการคุณผู้ชมนะน้องเปรมเริ่มก่อนนะก้าวขึ้นมาข้างหน้า1ก้าวครับ รอสัญญาณนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ยายเอ้ย อายผู้เคยเป็นแฟนเขา ในนามของผู้บ่าวเก่า เคยเป็นเงา ใจน้องมาก่อน หนีไปอากินสิ้นตอน ป่าให้น้องต้องตอนให้นอนเศร้าอยู่เป้าได้ ลาบลายไทยของยองมองเพลิน นางอยากเสินไปกำร้อยเอ็ดคำบ้านอีแม่เพื่อเซอร์ไพร แม่นย้อนอดีตเก่าใด และดังแมงสาวใดมาแย่งกะสิบ่ยอมเสียทองคำก่อนทอบาทหม่อมสิบ่ยอมเสียอายให้สาวอื่น
ประจำที่เลยครับนี่คือผลงานการร้องเสียงสดของน้องเปรมนะครับคนแรก ต่อไปน้ององศาก้าวขึ้นมาข้างหน้า1ก้าวรอสัญญาณจากลุงพันธ์นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
กลางดงควันปืนพี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมายน้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึงไม่คำนึงเลยเชียว
ประจำที่เลยครับนี่คือผลงานของน้ององศาในการร้องเสียงสดนะครับ เด็กๆทั้งคู่ทำหน้าที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยตื่นเต้นแทน เชิญ คณะกรรมการครับ พี่สุครับ
พระสุขอ ชื่นชมทั้งน้องเปรมแล้วก็องศานะลูกเก่งมาก น้องเปรมก็เป็นคนที่เสียงเพราะแล้วก็มีทักษะการร้องมีพรสวรรค์ ส่วนน้ององศาร้องเพลงแล้วเรารู้สึกฟังแล้วมันมีความสุข เสียงเขาเพราะเสียงเขาสื่อสารอารมณ์ มันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ยินเสียง ป้าสุขอเลือกคนที่จะ ได้สิทธิ์นั่งเก้าอี้เป็นคนนี้ค่ะ
ใครดีครับ น้องเปรมหรือองศาครับ เปรมหรือองศาครับ
น้องเปรมค่ะ
น้องเปรมนะครับได้ไปก่อน1เสียง เอาละครับถ้าเสียงต่อไปเป็นน้องเปรมเข้ารอบชิงนะครับถ้าเป็นองศาก็ลุ้นต่อนะครับตอนนี้ถือว่าน้องเปรมได้เปรียบครับนำไปก่อนเสียงแรกครับอโนตครับ
มันมีอยู่คนหนึ่งอะในสองคนเนี่ย ที่รวมแล้ว มันมากกว่า และคนคนนั้นก็คือ
ใครดีครับ น้องเปรมหรือน้ององศาครับ
องศาครับ
องศาครับโอ้โห ยังไม่จบนะฮะตอนนี้น้องเปรมได้ไปก่อน1เสียง แล้วก็องศาก็มีอยู่1เสียงตอนนี้มัน1เสียงเท่ากันนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเสียงสุดท้ายนี้ถ้าเป็นชื่อใครคนนั้นเข้าสู่รอบชิงทันทีนะครับเชิญคุณครูฮะเสียงตัดสินครับ
เปรม เลือกท่อนเกริ่น และก็ทำภาพรวมได้น่าพอใจมีความยากแต่ว่าจุดอ่อนอยู่ที่ตอนขึ้นต้นน่ะลูกเอื้อนมันจะมีช่องว่างห่างไปหน่อยส่วนองศาจุดแข็งก็เสียงเพราะและก็ขับมันออกมาได้นิ่งดีแต่จุดอ่อนขององศาก็คือพอร้องสดนี่ค่อนข้างจะเกร็ง นี่คือสิ่งที่ทำได้ทั้งคู่และครูขออนุญาตเลือกคนนี้เพื่อ ให้ตัวในการไปต่อครับคนนั้นก็คือ
ใครดีครับ น้องเปรมหรือน้ององศาครับ ตั๋วใบสุดท้ายจะเป็นของใครฮะ
น้องเปรมครับ
น้องเปรมครับ โอ้โห2-1เสียงนะครับ ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงนะก็เป็นกำลังใจกับน้ององศาด้วยนะครับโค้ชครับขอกำลังใจให้น้ององศาหน่อยฮะเชิญครับ
ก็วันนี้ชนะใจทุกคนนะชนะใจคณะกรรมการ คนดู แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ผมว่าน้องทำดีที่สุดแล้วแล้วก็5ท่านเนี่ย5คนเนี่ย ผมว่าก็ อนาคตนะศิลปินนะ มองแต่ละคนแล้วมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมันก็คือเนี่ยแหละเดี๋ยวไปต่อยอดกันอีกทีนึงยังเด็กอยู่เพราะเติบโตไปในอนาคตบางทีมันก็ไม่แน่ไงเพราะนั้นก็สู้ๆไปเรื่อยๆลูกฝึกฝนไปเรื่อยๆในสิ่งที่เราชอบมันก็จะประสบความสำเร็จลูกนะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยลูก
คุณพ่อคุณแม่ครับเชิญครับ
ภูมิใจแล้วครับน้องทำได้ดีมากๆแล้วผมก็คือโดยส่วนตัวของพ่อเองก็มองว่ามันไกลเกินฝันแล้วครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้น้องด้วยนะครับผม ไม่เป็นไรครับวันนี้นะคนที่ตกรอบผู้ใหญ่ใจดีฮะเงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโยมอบเงินปลอบใจให้ 15,000 บาทครับ นะ กลับมาสู้ใหม่ได้นะลูกนะไปฝึกฝนเพิ่มเติมแล้วก็มาสู้ใหม่ได้ขอบคุณน้ององศาด้วยนะครับเชิญครับผม เชิญโค้ชหน่งและน้องวิววี่ครับ
เก่งทั้ง5คนน่ะ
เก่งกันหมดนะอยู่ที่โอกาสเวลา
จนแบบเลือกไม่ถูกอ่ะแต่สุดท้ายก็ต้องเลือกแบบนี้
เนาะ
แบบ มันทิ้งห่างกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
ครับผมนิดหน่อยเองถามความรู้สึกน้องเปรมหน่อยโอ้โหตอนดวลเสียงสดลุ้นไหมลูกเห็นแบบเหมือนแบบเกรงเลยอ่ะมันยังไงลูก
ลุ้นมากครับ
เหรอจะเป็นลมไหม
เกือบครับ
เกือบเป็นลมนะ
อ้าว
ลุงพันธ์สังเกตเห็นอยู่เขาลุ้นทั้งคู่เลยอ่ะ
นะเขาลุ้นมากมีความตั้งใจสูง
เนาะ เนาะดีใจแน่นอนเลยนะอยากจะพูดอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ไหมน้องเปรม
ก็ดีใจมาก แค่นี้
นะ
เดี๋ยวแลกไลน์กันหน่อยนะคุณพ่อ รู้จักกันไว้ดีแล้ว
นะ วัยเด็กครับที่เข้าสู่รอบชิงคือน้องเปรมและน้องวิววี่ครับ
ยินดีด้วยครับทั้งคู่เลยนะลูกโอเคเก่งมากครับ
โอ้โหนะจะถือว่าวันนี้การแข่งขันเข้มข้นนะลุงลงนะ
นั่งไม่ติด
แต่เราด้วยความเป็นผู้ใหญ่ก็ห่วงเขาเหมือนกันนะบางทีเรื่องการตัดสินอะไร
ใช่ถ้าเป็นลูกเป็นหลานแล้วนะ
ลุ้นนะ
มันก็ลุ้นอ่ะ
มันตื่นเต้นนะ
เข้าใจความเป็นแบบ เฮ้ยนะ
ก็ผ่านไปแต่เขาก็จะได้เรียนรู้นะมีน้ำใจในกีฬารู้แพ้รู้ชนะกันนะครับผมก่อนพบกันสัปดาห์หน้าวันนี้มีคอนเสิร์ตดีๆมาฝากนะครับมนรักเพลงละครโดยคุณพระช่วยครับ
ดีครับ
นำโดยพี่ก้องสารัตน์พร้อม3พิธีกรสุดฮาครับคุณเท่งเถิดเทิงคุณพันธ์ผู้แตกและคุณอาร์มกรกันนะครับร่วมด้วยสามน้าจำอวดครับนโยงนพวงนนงและศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดไรอันกาดบัณฑิตน้องลีโออาทิตย์พร้อมด้วยศิลปินจากเพลงเอกนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับจัดแสดงวันที่ 5 6 7 ธันวาคมณ เคแบงก์สยามพิคอนะครับสามารถจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ 022623456 ครับวันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณโค้ชโหน่งด้วยนะคร
ขอบคุณครัับขอบคุณคร
บ ขอับคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่าน
บ
และกองเชียร์ใน Workpoint Studio คุณผู้ชมครับไมค์ทองคำ สามวัยครั้งที่ 5 รอบทูแชร์หรือรอบรองชนะเลิศสนับสนุนโดยเงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโย ครั้งหน้าจะเป็นรอบทูแชร์หรือรอบรองของวัยเก๋า วัยเก๋าวัยเก๋าเพราะวัยเด็กเราได้แล้วนะวัยเก๋าก็ติดตามกันได้ว่าใครจะเป็น2คนสุดท้ายของวัยเก๋าที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงคนนี้มาแน่ใครฮะ
เอาครั้งหน้าก่อนเอาไว้เก่าก่อน มารอแล้ว
มารอแล้วนะสัปดาห์หน้าพบกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าถึงเวลาของศึกชิงเก้าอี้ของวัยเก๋า พวกเขาทั้ง 6 คนพร้อมแล้วที่จะมาชิงเก้าอี้ด้วยเสียงเพลงและลีลาสุดเก๋า
ที่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขาดอนาจใจนัก พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ อยู่ทำไมให้ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง
ตอนท้ายมีคะแนนเพิ่มไหมครับเขาร้องว่าเบอร์5ประหยัดไฟเงี้ย
ว่าหลอกลวง
อ๋อหลอกลวง
นภันตลกทำไมเนี่ย
จากถิ่นสุพรรณบ้านนอกเพื่อนมันบอกว่าบางกอกนั้นมีสวรรค์
มันมีบางตัวไม่ตรงเมโลดี้อย่างเช่น
แต่เสรีเวลาเขาร้องสดหน้าเวทีเขาร้องแบบนี้นะ
ความเป็นจริง นั้นเป็นสิ่งไม่ตายเรื่องของใจใครกันห้ามกันละนอ
ถามจริงพี่ตั้งใจไหมตั้งใจร้องให้เมียฟังหรือตั้งใจร้องให้พวกผมฟัง
ตั้งใจร้องให้ทุกคนฟังครับแต่เมียอยู่ใกล้ครับผม
เป้าหมายหลักเป้าหมายหลัก
ห้ามพลาดเลยนะครับกับไมค์ทองคำ สามวัย ครั้งที่ 5 รอบทรูแชร์